วันพรุ่งนี้ครับคุณหมออ๋องเนี่ยเขาดีเดย์ละว่าจะไปอยู่พรรคเป็นธรรมนะครับไปอยู่กับทางคุณกัณวี ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มองว่า ก็มองต่างๆนานาเนาะมองมุมบวกว่าอาจจะบอกว่าโอเคก็อยากให้หมออ๋องเนี่ยดำเนินการเรื่องของสภาโปร่งใสอย่างที่เขาอยากทำให้มันสำเร็จลองใช้เวลาในระยะเวลาที่เหลือเนี่ยดูซิว่าจะประสบความสำเร็จไหมในฐานะรองประธานสภา อันที่สองนั่นก็คือคนเขาอันนี้ฝั่งเห็นด้วยก่อนนะเขาก็บอกว่าโอเคก็สสเลือกมานี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสิทธิ์ ในตำแหน่งนี้ก็มีความชอบธรรมตำแหน่งนี้ถูกโปรดเกล้ามาเรียบร้อยแล้วการจะออกก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขาแล้วว่าเขาจะตัดสินใจลาออกหรือไม่ก็เปรียบเสมือนรัฐบาลน่ะ คุณจะยุบสภาไหมล่ะ มันก็เป็นเอกสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ว่าจะเลือกยุบสภาหรือไม่ยุบสภาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นมุมมองนะในเชิงบวกก่อน ในเชิงลบเขาก็มองว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันเป็นแบบพลิ้วๆอ่ะมันเป็นการเมืองแบบเก่าอ่ะปากบอกอย่างใจอีกอย่างนึงขับไล่หมออ๋องไปให้เหตุผลอะไรอ่ะจะไปขับไล่เขาหมออ๋องทำความผิดร้ายแรงเหรอหรือหมออ๋องทำทุจริตเหรอถึงต้องขับเขาออกไปจากสมาชิกพรรคก้าวไกล แล้วไอ้เงื่อนไขในการที่ไปขับเขาออกไปอ่ะเงื่อนไขหรือข้อบังคับพรรคอ่ะบอกเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง เอ้ยอย่างนี้มันการเมืองแบบเก่านี่นาแล้วไหนบอกจะเปลี่ยนเป็นการเมืองแบบใหม่ก็มองสองมุมต่างกันไปแต่แน่นอนครับว่าภารกิจของทางคุณหมออ๋องเนี่ยคุณหมออ๋องเขาต้องการ ดูนะครับในเรื่องของการตรวจรับสภาในช่วงเวลาที่เหลือซึ่งสภาเราเนี่ยเป็นสภาอันใหม่ เดิมก่อนหน้านี้เนี่ยทางท่านวิราชจันทร์พิทักษ์นะครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดลองไป search ดูนะวิราชจันทร์พิทักษ์คุณจะเห็นเลยว่าท่านวิราชเนี่ยดูทุกกระเบียดนิ้วเลยอะแบบไปกับนักข่าวลงคลองไปดูเลยนะแบบพายเรือไปดูในน้ำอะดูข้างใต้เลยว่าเพราะอะไรสเปคถึงเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องเกิดจากเรื่องคอร์รัปชันหรือไม่ต่างๆนานาท่านวิราชเนี่ยทำเรื่องนี้เนี่ยเคยได้มีการคุยกับท่านนะครับท่านก็บอกว่าคดีเพียบเลยนะ คดีแบบเหมือน มีการฟ้องร้องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีหลากหลายคดีที่ มีแอบไปถอนฟ้องบ้างหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราอาจจะขอสัมภาษณ์ท่านวิราชเนาะเจาะลึกในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างไรก็ตามกลับมาที่หมออ๋องครับหมออ๋องเขาจะไปรื้อกระบวนการเรื่องนี้จะไปดูว่าอ้าว ผู้รับเหมาอะทำงานช้าส่งงานช้าเอ๊ะทำไมไม่เสียค่าปรับหรืออะไรต่างๆ อันเนี้ย หมออ๋องจะลงไปดู ซึ่งก็มีหลายคนไปบอกว่าผู้รับเหมาของการทำเนี้ยไปเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็วันพรุ่งนี้และวันที่10เดือน10 10โมงจะมีการแถลงข่าวที่รัฐสภานะครับก็ ไปลองดูว่าสปีชนะครับของทางคุณหมออ๋องเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีถ้อยแถลงอย่างไรต่อไปถึงท่าทีทางการเมือง